เอาบัดนี้งานก็หมดไปแล้วคงจะยกภูเขาออกจากอกแล้วตอนนี้ก็ งานภายนอกยกออกแล้วแต่งานภายในยกไม่ได้เด้อเนี่ย งานภายในเนี่ย จะหนักหนาสาหัสยังไงก็ตามเด้อ มันเพื่อ ชีวิตของเราอย่างแท้จริงเพื่อชีวิตประเสริฐของเราอย่างแท้จริง ไองานภายนอกมันเป็นงานชั่วคราว มันจะงานใหญ่งานโตขนาดไหนก็ตามเนี่ยก็บอกว่างานชั่วคราว ถึงจะใหญ่โตยังไงก็ตามแล้วก็ตามความจำเป็นเมื่อมีความจำเป็นเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็รีบทำรีบให้มันเสร็จซะ เพื่อไม่ให้มันเป็นปริโภทความกังวล ในมงคลสูตร38ประการท่านจึงกล่าวไว้ว่าอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังกลุปตมัง การงานที่ไม่ค้างค้างเป็นมงคลอย่างสูงสุดเห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อมีงานมันเกิดขึ้นมาเราก็รีบทำให้มันเรียบร้อยไปซะพอเรียบร้อยแล้วถ้าไม่มีความจำเป็นเราก็อย่าไปสร้างงานขึ้นมาแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นขึ้นมาเพราะว่าชีวิตของพวกเราเกิดมามีปากมีท้องมีท่ามีขันมีหมู่มีคณะมันก็ต้องมีงานภายนอกอยู่เป็นของธรรมดาแหละเราไม่ปฏิเสธหรอกแต่ว่า เราเมื่อมีงานขึ้นมาแล้วด้วยความจำเป็นเราก็รีบทำให้มันเสร็จไปซะ เพื่อมันว่างให้มันอย่ามันตกค้างอย่ามันมาผูกมัดไปในจิตในใจของเราให้หนักอยู่ตลอดเวลาให้กังวลอยู่ตลอดเวลาอันนั้นไม่เป็นมงคล เหมือนกันนี่แหละงานของเราพองานจะดี เสร็จเรียบร้อยด้วยการเฉลิมฉลองสมโภชเรียบร้อยแล้วมันเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกโล่งไปเลยตอนนี้ แต่งานภายในจิตในใจของพวกเราเนี่ยนะอย่าให้มันย่อหย่อน เดี๋ยวจะอ้างว่างานภายนอกมาแล้วทำให้งานภายในของเราย่อหย่อนหรือละหลวมปล่อยวางไปซะอันนั้นไม่ถูกต้องมันเข้าเนื้อตัวเองถ้าแบบนั้น ทำแบบเข้าเนื้อตัวเอง มันไม่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นเมื่อเรายิ่งงานภายนอกของเรามันผ่านไปแล้ว มันไม่มีอะไรมาพลุงพลังแล้วงานภายในจิตในใจของเราเราจะต้องรีบเร่ง ด้วยความภาคความเพียรเอาจริงเอาจังเข้าไป อย่าไปห่วงกินห่วงนอนห่วงเล่นห่วงพูดห่วงคุยห่วงนู่นห่วงนี่ ไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันมีอยู่ทั่วโลกทั่วสงสารหรอกมันไม่เคยอดอยากขาดแคลน แต่ความเป็นผู้ทรงธรรมเนี่ยมันอดอยากขาดแคลนถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติไม่ชำระจิตใจของเราเองนะ มันจะหาความเป็นผู้ทรงธรรมเข้ามาสู่ตัวเราเองมันเป็นไปไม่ได้หรอก สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทำภายในจิตในใจของพวกเราเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นมาจากอัตตาเหี่ยวโตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตนคือทำด้วยตัวเราเอง ไม่มีใครจะหยิบยกให้แก่เราได้หรอกสาธุแม้พระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ ด้วยพระเมตตาของพระองค์เนี่ยเหลือล้นเลือดหรือเหลือสงสาร ใครจะมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเหนือยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเราไม่มีแต่พระพุทธเจ้าก็ยังไม่สามารถหยิบยื่นให้แก่พวกเราได้ แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงชี้ทางให้พวกเราอย่างสมบูรณ์ยิ่งศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์หมดไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียว ถ้าพวกเราพากันยึดมั่น น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติอยู่ในหลักของศีลของสมาธิของปัญญาแล้ว แม้แต่ตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์เป็นครอบงำจิตใจของเรามาหลายภพหลายชาติมันจะหนาขนาดไหนก็ตามมันทนสู่เครื่องมืออันวิเศษนี้ไม่ได้หรอกเครื่องมืออันวิเศษนี้เกิดขึ้นมาจากพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเพราะฉะนั้นเครื่องมืออันนี้แหละคือศีลสมาธิปัญญานี่แหละเป็นเครื่องมือที่เหนือสามโลกธาตุ ไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะวิเศษเท่ากับเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าทรงหยิบยื่นให้แก่พวกเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราน้อมนำเอาเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าหยิบยื่นให้แก่พวกเราเนี่ยน้อมนำเอามาใช้นับตั้งแต่ศีลเป็นเครื่องกำกับกายวาจาของเรากายวาจาของเราต้องบริสุทธิ์อย่าให้มันล่วงเกินขอบเกินเขตออกไปจนกระทั่งเป็นการเบียดเบียนเป็นการทุศีลเป็นเครื่องมือของกิเลสเข้ามามันก็ทำลายถึงความเป็นอยู่ของพวกเราเองทำลายหมู่ทำลายคณะทำลายโลกผลที่สุดมันก็ ย้อนกลับมาทับถมจิตใจของเราให้เศร้าเล่าร้อนให้ขุ่นมัวให้เศร้าหมองอยู่แล้วเราจะไปหาสมาธิขึ้นมาได้อย่างไรล่ะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราก็ต้องให้หนักแน่นมั่นคงอยู่ในศีลอย่ามองข้ามศีลไม่ว่าศีล5ศีล8ศีล227เราต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ในเรื่องศีลเป็นลำดับแรก ดูซิว่าแม้กระทั่งพระเราเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เลยว่า15วันเนี่ยจะต้องมาทบทวนศีลของตัวเองสักครั้งหนึ่ง ว่าศีลของเราเนี่ยผ่านมา15วันแล้ว มันมีความบริสุทธิ์ขาดตกบกพร่องอย่างไร ถ้ามันไม่มีความสำคัญพระพุทธเจ้าจะให้ทบทวนมาตรวจตาดูศีลเหรอ เนี่ยก็แสดงว่าศีลเนี่ยต้องมีความสำคัญที่สุดเป็นบาทฐานเป็นพื้นฐานของความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าขาดศีลแต่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ มันจะหาความเจริญในธรรมได้อย่างไรจะมานั่งหลับตาหลับหูหลับตาภาวนาไปเถอะภาวนาไปก็เป็นหัวหลักหัวตอเท่านั้นแหละถ้าไม่มีศีลก็เพราะจิตใจมีแต่ความเศร้าหมองขุ่นมัวมันจะไป หลับตาภาวนาให้มันมีความสงบได้อย่างไรก็เมื่อมันมีแต่เวรมีแต่กรรมมีแต่ภัยมีแต่อะไรต่ออะไรเข้ามาก่อกวนทับถมอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงให้ความสำคัญในศีลเป็นเบื้องต้น ว่าพวกเราจะต้องหนักแน่นมั่นคงอยู่ในศีล อยู่ในการกำกับกายวาจาของเราให้อยู่ในขอบในเขตอย่าให้มันเป็นเครื่องมือของกิเลสแม้กิเลสมีอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราก็ตามเถอะแต่ควบคุมกำกับไว้อย่าให้มันสามารถออกมาเอากายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน ถ้าเราไม่กำกับมันไม่ไว้ด้วยขันติความอดทนแล้ว กิเลสที่มันได้กระทบมันได้กำลังออกมาไม่ว่ากิเลสความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิมันล้นขอบล้นเขตออกมาเมื่อเอากายวาจาของเราไปใช้เป็นเครื่องมือของมันเห็นไหม นี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็เลยเครื่องมือของเราแทนที่จะเป็นเครื่องมืออันประเสริฐก็กลับกลายเป็นเครื่องมือของกิเลสมันก็นำทุกข์นำโทษนำภัยมาสู่ตัวเราเองเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราก็ต้องให้ความสำคัญในด้านของศีลซะก่อนเมื่อศีลของเราบริสุทธิ์แล้วมันไม่มีปริโภทความกังวลในเวรในภัยที่เกิดขึ้นมาจากความทุศีลเข้ามาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราเลยจิตใจก็มีแต่ความเบิกบานมีแต่ความสบายอกสบายใจอยู่ตลอดจากนั้นเราก็มาทำสมาธิ สมาธิคือความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงภายในจิตในใจของเราถ้าจิตใจมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่แล้ว ไม่ว่าจะความนึกคิดปรุงแต่งยินดีหน้ายินดีหรือยินร้ายก็ตามอารมณ์เรื่องราวประเภทไหนก็ตามเนี่ยไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราได้จิตใจของเราจะมีปกติเป็นความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเนี่ยแหละเพราะฉะนั้น การทำการสร้างสมาธิขึ้นมาภายในจิตในใจของเราก็คือการทำความสงบนี่แหละเพราะจิตมันต้องมีความสงบซะก่อนมันจึงจะมีสมาธิมันจึงเป็นสมาธิขึ้นมาได้ถ้าจิตไม่มีความสงบมันจะให้เป็นสมาธิขึ้นมาได้อย่างไรล่ะจิตมีแต่ความหลุกหลิกโลเลอยู่ตลอดมันก็ไม่มีสมาธิเพราะฉะนั้นสมาธิจะเกิดขึ้นมาก็เพราะจิตมันมีความสงบซะก่อน เพราะฉะนั้นที่พวกเรามาภาวนาเน้นลงที่การทำความสงบเนี่ยแหละเอาพุทโธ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 ด้วยความมีสติกำกับจิตนั้นมันแนบแน่นอยู่กับพุทโธจริงๆเนี่ยอย่าไปสนใจใส่ใจอย่างอื่นเพราะจุดมุ่งหมายของเราคือความสงบเราจะไปถึงความสงบให้ได้นั่นแหละเพียงแต่กำหนดรักษา จุดเจตนาของเราไว้ให้มั่นคงอย่าเอียงเอียงอย่าเอียงซ้ายเอียงขวาอย่าออกนอกลู่นอกทางเท่านั้นแหละยังไงก็ตามแต่จิตจะต้องอย่างเข้าสู่ความสงบได้ อย่างแน่นอนเนี่ยไป จากนั้นพอจิตมีความสงบอิ่มพอในความสงบในความรวมตัวแล้วจิตที่ถอนออกมาจากความรวมตัวสามารถมาทำงานของจิตได้คือการพิจารณา จากนั้นการพิจารณาของเราเนี่ยพิจารณาคราวใดจะมีแต่ความแยบคายมีแต่ความรอบคอบในการพิจารณามันไม่หลอกแหละโลเลเหลวไหลออกนอกลูกนอกทางเหมือนแต่เก่าก่อน เพราะมีสมาธิเป็นตัวหนุนแล้วเพราะฉะนั้นพิจารณาอะไรก็ชัดเจนเข้าชัดเจนเข้าว่ามันยิ่งชัดเจนเข้าชัดเจนเข้าโมหะที่มันปิดบังความจริงไว้ หนาขนาดไหนก็มันก็ถูกปัญญานี่แหละแหวกเข้าไปแหวกเข้าไปคุยเข้าไปคุยเข้าไปความจริงก็ย่อมเปิดเผยขึ้นมา พอความจริงเปิดเผยขึ้นมาใช่ไหมจิตที่ยอมรับแต่สภาพของความจริงอันนี้นั่นน่ะมันแต่โมหะมันจะอยู่ได้อย่างไรนะนี่แหละพอวิปัสสนาความรู้แจ้งมันเกิดขึ้นมาแล้วโมหะความลุ่มหลงมันพังทลายไปโมหะเป็นตัวสมุทัยเหมือนตัวสมุทัยถูกทำลายไปแล้วตัวทุกข์มันเป็นผลมันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เนี่ยเพราะฉะนั้นงานภายในจิตในใจของพวกเราอย่าพากันย่อหย่อน จะอยู่ในสภาพภาวะอย่างไรก็ตามเถอะโดยเฉพาะต่อจากนี้ระยะนี้ต่อจากนี้ไปงานของเราเบาบางลงแล้ว งานเจดีย์ของเราผ่านไปแล้วสมโภชไปแล้วจากนี้งานภายนอกมันก็มีแต่กิจวัตรมีแต่ข้อวัตรที่พวกเราทำเป็นประจำเป็นการเป็นเครื่องการบริหารร่างกายของเราเพราะถ้าร่างกายของเราไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว มีแต่นั่งนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอนอยู่มันก็ทำให้อืดอาดเชื่องช้าเฉื่อยชาผลที่สุดอ่อนล้าอ่อนเพลีย มันก็เลยทับเข้ามาทับถมจิตใจของเราให้อืดอาดให้เฉื่อยชาไปด้วยเพราะฉะนั้นร่างกายของเราก็ต้องได้การรับการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมันจึงมีกำลังตอนนี้นักปฏิบัติธรรมหรือนักบวชตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาเราจะไปวิ่งเต้นแรงเต้นกาเหมือนกับทางโลกเขาในการออกกำลังกายอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมมันไม่งามเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของเราการออกกำลังกายของเรานี่จะปัดขวาดลานวัดเข้าไปตักน้ำตักท่าเดินจงกรมนั่งเดินจงกรมเดินบิณฑบาตอะไรต่ออะไรไปสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเป็นการบริหารร่างกายทั้งนั้นแหละ พวกเราก็แหกขยันการแข็งในการบริหารร่างกายตามหลักตามข้อวัดตามปฏิปทาที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นำพาประพฤติปฏิบัติมา ข้อวัดเราก็ต้องพากันหนักแน่น มันเป็นการ ทั้งฝึกร่างกายของเราด้วยฝึกจิตใจของเราด้วย ในขณะที่เราทำข้อวัดเราก็มีความจดจ่อในการทำของเราอย่าปล่อยให้จิตใจเหม่อลอยฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงวุ่นวายออกไปกับอารมณ์จากความนึกคิดปรุงแต่งอะไรต่ออะไรเราทำอะไรเราก็มีความจดจ่อในการทำใส่ใจระมัดระวังในจิตรักษาจิตใจอยู่ในการกระทำนั้นมันก็เป็นการฝึกสติพร้อมเป็นการบริหารร่างกายพร้อมนั่นแหละ มันก็มีคุณค่าทั้งภายนอกและภายในนั่นเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีกิจวัตรภายนอกเราก็ทำส่วนภายในจิตในใจของเราก็คือการอบรมจิตอบรมใจของเราเมื่อเรามีการอบรมจิตอบรมใจของเราอย่างสม่ำเสมอแล้วนั่นแหละความเจริญในธรรมจะเกิดขึ้นมาต่อพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอนก็ขอให้พวกเราน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติด้วยความสม่ำเสมอเพื่อความเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ เอานะรับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล สตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันทนาเส ริสานิต โวยทายปัจจายโน ใจตาร ธรรมา ตันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนา รัตนตยเตยสา โดยคารโขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตัง อานุภาเวทายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตัง สัมปธรรมานุภาเวทายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตัง สัมบสังฆานุภาเวทาย สทาโสติภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันแบ่งปันกันไปดูแลช่วยเหลือ แจกจ่ายกันไปให้ทั่วถึงเด้อช่วยเหลือดูแลกันทานอาหารซะก่อน